ไอ้ ร่างกายไม่แข็งแรงเลย สวัสดีค่ะ นี่ก็คือช่วงมดไดอารี่ วันนี้ เห็นชุดแล้วรู้ไหมว่ามาทำอะไร ออกกำลังกายมาฟิตเนสไง นี่ จี เอ็ม เอ็ม Fitness Club งั้น เข้าไปเลยค่ะ เฮ้ย
We run this mother. Yeah. Girls, we run this mother. Yeah. Girls, we run this mother. Yeah. Girls, we run this mother.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาติดต่ออะไรครับ
วันนี้จะมาเล่นฟิตเนสหน่อยอะค่ะ
เป็นปะเนี่ย
ไอ้ <laughs> อืม ดูจากสภาพแล้ว เป็นค่ะ
ขอบัตรหน่อยครับ
เฮ้ย บัตรอะไรคะ
ก็เป็นเป็น member ของเราอะครับ เป็นปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะหนูเป็นเทยหนูเป็นเทยเฮ้ย
โอเค งั้นเราอนุโลมให้หนึ่งวัน งั้นเราไป Fit and Firm กันเลย โอเค
ไปเลยค่ะ
เชิญเลยครับ จะพาไปวิ่งก่อน ไปวิ่งไหมฮะ
ค่ะ เคยแต่วิ่งราวอะค่ะ
โอเค
อันนี้คือเดินธรรมดา
อันนี้เดิน เดี๋ยวจะเริ่มเดินเร็วขึ้น
แต่ยังต้องเดินอยู่ใช่ไหมคะ
เดินอยู่ครับ ขายาวขนาดนี้ speed แค่นี้ทำอะไรไม่ได้ ดูจากสภาพแล้ว
ไม่เหนื่อยเลย
อืม
ต่อค่ะยังไหวอยู่ค่ะ
โอเค ไป อ่ะ
นั่งตรงนี้เหรอคะ
เชิญนั่งเลยครับ รับอาวุธไป
โอ้ตาย
อ่ะทีนี้จะฝึกกล้ามเนื้อไหล่นะครับ
ค่ะ ยกขึ้นมา
อ่ะจับผ้าแบบ มือออกด้านนอกปึ๊บ
ดูเลย
กางแขน เก้าสิบองศา
เอ้ย
เก้าสิบองศา
นี่
โอเคดันดัมเบลขึ้นข้างบน
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคือไหล่หนูยังไม่หายดีอะ
สนเพราะอะไรคะ
ใส่ชุดทองวันนั้นอะ
ทุกครั้งที่เล่นเสร็จยืดกล้ามเนื้อครับเหยียดแขนขึ้นข้างบนปั๊บ อ่ะถามว่ายืดเพื่ออะไรลดการบาดเจ็บ
ไม่ไหวแล้ว อุ้ย แค่นี้ไงไม่ขนามือเราหรอก ยังไม่แข็งแรงเลยต้องทำอะไรต่อล่ะคะ โอ้โห เนี่ย ช่วยเรื่องหน้าอกเต็มๆเลย ตอนนี้ ห้าสิบนิ้วแล้วนะ แต่เดี๋ยวดูเหอะเล่นเสร็จอะ จากนิ้วเป็นเมตรเลยห้าสิบเมตรอะเอาปะล่ะ ให้ก็เห็นว่าเราเป็นผู้หญิงอ่อนแอแต่ว่าจริงๆอะแข็งแรงมาก เห็นการเปลี่ยนแปลงปะล่ะ อืม <laughs> เต็มๆเลยเออ รู้สึกว่ายังไม่ fit and firm เลยค่ะ
ยังไม่ fit and firm อ่ะอกแล้วต่อไปเป็นหลัง
ค่ะ โอ้โห
สิ่งที่จะช่วยก็คือ ไม่ทำให้สันหลังยาวเอ้ยไม่ใช่
ไอ้
ไม่หมายถึงว่าความสูงครับคนสูงหลังจะยาวตามไปด้วย
โอ้เราต้องต้องทำให้มันกระชับใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับโอเคพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วปะ อ่ะเหมือนเดิมนี่ครับ ดึงขึ้นมา ยืดอกหลังตรง ดึงศอกลงไป ปล่อยขึ้น
ติดใจตรงท่านั่งนี่แหละเออ เอ้ยท่านั่งมันดีตรงนี้แหละนี่ยังไงนั่งไปอย่างนี้เลย เออเอ้ยดูดูไปเหมือนชะนีไหม เฮ้ย
ตื่นได้แล้วครับเมื่อกี้ละเมอฮะละเมอ
จริงอะฮะ
ครับผม ทีนี้ออกกำลังกายยังไงฮะเอาสลับเลยคนเยอะนะฮะอายครับ
อายเหมือนกันนะเนี่ย
โอเค อายใช่ไหมฮะ
เออ อายค่ะ
อ่ะอายแล้วปะ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณเทรนเนอร์กายมากๆเลยนะคะ วันนี้เป็นยังไงคะมาเทรนเนอร์ให้กับมาดามมด
ก็ภาพรวมๆก็ถือว่าแข็งแรงนะครับแต่ถ้าจะให้เสริมนิดนึงก็ ทั้งตัวครับ
เฮ้ย
เปลี่ยนมาใหม่หมดเลย
เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวไปออกกำลังกายต่อแล้วเพราะอะไรรู้แล้วไงว่าอะไรที่เหมาะกับเราแล้วก็จะกระชับส่วนไหนวันนี้ขอขอบคุณเทรนเนอร์กายมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
We run this mother. Yeah.
เหนื่อยไหม คนดี มีพี่เป็นเป็นถามว่าเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวเลยร้องทำไม และนี่ คือบันทึกของมาดามมดในมดไดอารี่